คลิปนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับว่า กรอง แบบนี้ของ Flex นะฮะ จะอัตราเร่งเป็นยังไงกันนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะจริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้กับกรองเดิมนะที่ใช้มาแล้วแต่ผมจะไปพิสูจน์ให้ดูว่ามันจะ จริงหรือไม่ที่มันจะเหยียบดีขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวผมไปให้ดูกรองเดิมนะครับผม เอาแบบเรียวๆเลยนะอันนี้ ดับเครื่องรถอยู่ นี่นะกรองเดิมติดรถ ฝุ่น นี่นะครับกรองเดิมติดรถ แบบว่าซื้อมาตั้งแต่ ออกโรงงานก็คือเป็นของเมาเล่นะครับฟิลิป มาจากเม็ดฟิลิปปินส์นะฮะอันนี้ของเดิมติดรถ คือจากโรงงานเดิมๆเนี่ยมีฟองน้ำด้วย นี่กรองอากาศอันนี้เครื่อง 3,000 นะไม่มี 1,900 นะครับ เคาะก่อนเพราะว่าไม่มีเครื่องเป่านะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเคาะแป๊บนะครับ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปที่เดิมก่อน มือเดียวก็จะยากๆนิดนึง ขออนุญาต ตั้งแป๊บ ยัดกลับเข้าไปที่เดิม เดี๋ยวจะไปลองดูนะว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงแต่กล่อง เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเราเปลี่ยนกรองกันแล้วไป คลิปนี้นะครับเราจะมาทดสอบกันว่า0 ถึง 100กรองเดิมกับ0 ถึง 100ถ้าเปลี่ยนกรองแล้วจะเป็นยังไงโดยที่สับเกียร์ที่ 3,000 รอบนะครับแต่สุดแค่กี่เกียร์ไม่รู้ เพื่อความยุติธรรมเราจะเหยียบให้ดูว่าสุดจะเหยียบสุดเนี่ยเหยียบสุดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวหาถนนก่อนแถวนี้มันไม่ค่อยมี เอาแบบเรียวๆกัน นี่นะครับกรอง แกะออกมาก็จะเป็นหน้าตากันแบบนี้ กรองเขาบอกเป็นกรองผ้าฟาบริกอะไรของเขาไม่รู้นะฮะ จะเปลี่ยนกรองแบบเรียวๆกัน สภาพกรองเดิมครับผม 38,000 โลฮะใช้มาอันนี้เปลี่ยนจะเห็นความแตกต่างว่ามัน เล็กกว่า ความหนาต่างกันมากเลยครับ จะเปลี่ยน โอเคพอดี ใส่ ทีนี้เราก็จะไปลองทดสอบกันอีกรอบ
ปิดก่อน
เราจะไปหาทดสอบกัน รอบสอง โอ้เสียงเปลี่ยนเลยเนี่ย ได้ยินไหมครับอันนี้คือเปลี่ยนกรองนะ เสียงเรื่องเสียงเปลี่ยน
หรือจะไปกลับรถก็ได้ โล่งๆอยู่พอได้จะไปกลับว่า
โอเคนะครับ รถหยุดนิ่ง 3 2 1โอ้ โอ้ รู้สึก เสียงมันดังขึ้นแต่ไม่รู้ว่าไวไม่ไวไปลองดูกันเองนะครับ ไปจับเวลากันเองนะฮะ แต่ ถ่ายมือเดียวก็อาจจะแบบว่านิดๆหน่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยตรงจริงๆแล้วมันก็วัดไม่ได้ แต่ก็มาทำให้ดูกันนะครับว่า พอเปลี่ยนกรองแล้วเนี่ยมันก็ประมาณนี้ อัตราเร่งถามว่าดีขึ้นไหมก็มีความรู้สึกเหมือนประมาณ 2-3% อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ส่วน ใครจะ คิดยังไงก็ พิจารณากันเอาเองนะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับผม
เดี๋ยวสิ ยังไม่จบเลยรีบไปไหนล่ะ คนดูยังไม่รู้เลยสรุปมันดีไม่ดี ขออภัยก่อนนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยว่าจะกดถ่ายคลิปแล้วผมก็ไม่ได้กดกลับกลายว่าพอผมกดปุ๊บกลายเป็นกดหยุดแล้วกลายว่ากดหยุดไปกดบันทึกคลิปมันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าเปรียบเทียบกันได้ระหว่างกรองเดิมกับกรองของ Flex ตัวใหม่ที่ผมใส่เข้าไปเนาะแต่ในทางทฤษฎีจริงๆก็เทียบกันไม่ได้เหมือนเดิมอีกอยู่ดีเพราะว่ากรองตัวนี้มันเป็นกรองใหม่เนาะมันไม่สามารถที่จะเอาไปเทียบกับกรองที่ผ่านการใช้งานมา 30,000 ถึง 40,000 โลได้เพราะว่ามันเคลอะมันฝุ่นมันเยอะแล้วเนาะตามสภาพอย่างที่เห็นถ้าจะเทียบเนี่ยมันต้องเทียบระหว่างของใหม่ด้วยกันของศูนย์ที่ติดที่แกะกล่องเลยแล้วก็ของกรอง Flex ตัวใหม่เลยแต่จากความรู้สึกของผมเนี่ยที่จับได้เลยนะถามว่ามันขับดีขึ้นไหม ผมว่ามันก็ดีแต่ไม่ได้ระดับที่แบบว่าโอ้โหมันเหยียบแบบพุ่งปู๊ดป๊าดเลยอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ถามว่ามันดีขึ้นมันใช่มันดีขึ้นจริงเพราะว่าอากาศมันไหล flow เข้าได้ดีกว่าเดิม เพราะเราจะได้ยินเสียงการทำงานของเทอร์โบที่มันฟิวฟิวฟิวเนี่ยได้ดีกว่าเดิม มากกว่าของเก่าของเดิมติดรถถามว่าของเดิมมีเสียงไหมก็มีแต่จะน้อยเพราะว่ามัน อะไร flow rate มันไม่สามารถที่จะเข้าได้ดีกว่าตัว Flex นี้แต่ตัว Flex นี้เนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกันถ้าเราไม่หมั่นดูแลทำความสะอาดเนาะเนื่องจากว่าอากาศเทอร์โบเนี่ยมันสามารถดูดอากาศได้ดีกว่าเดิมมันก็จะเอาฝุ่นเนี่ยเข้ามาได้ไวกว่าเดิมถ้าเราไม่ล้างเลยเนี่ยมันจะทำให้กรองตัน เครื่องพังเทอร์โบพังได้ครับผมเราต้องหมั่นทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆแต่ว่าผมว่าทำบ่อยอยู่แล้วแหละมีโอกาสผมก็ แกะ กรองมาเป่าเป่าเป่าถ้ามัน รู้สึกมันเบื่อผมก็เอาไปจุ่มน้ำคือถ้าผมว่าถ้ามันเป็นข้อดีเลยนะคือเราไม่ต้องเปลี่ยนกรองบ่อยครับเขาบอกว่า warranty ว่าเป็นแสนโลเนาะคือไม่ใช่ warranty หรอกเขาบอกว่ามันสามารถใช้งานได้ถึง 100,000 โลอะ ก็ดีอย่างคือเราไม่ต้องเปลี่ยนกรองบ่อยนี่แหละคือข้อดีแต่ถามว่ามันเหยียบดีขึ้นไหม ถ้าเราชินแล้วมันก็รู้สึกเท่าเดิมนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ